สั้นๆสั้นๆค่ะ
ถามค่ะเบาๆ
สั้นๆค่ะ <chuckles>
สั้นๆสั้นๆค่ะ
อ่าเริ่มจากคุณไมค์ไมค์บีฟพี่สงกรานต์ยังไงบ้างเวลาที่ต้องเพราะว่าเขาบอกว่าเขาพูดเป็นเขาพูดเก่งและเขา
ค่ะ
เพราะว่าเจ้เหรอ
พูดคล่องขึ้นเพราะว่าเจ้คนนี้
คือจริงๆมายก็เหมือนตอนแรกก็เหมือนสอนเขาตัดต่อค่ะแต่สุดท้ายเขาอะก็เป็นคนที่แบบเหมือนขวนขวายและตั้งใจดูเองอย่างพี่การเขาก็จะพยายามดูคลิปเยอะเพื่อหา
อืม
reference ในการถ่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างแต่จริงๆสคริปต์แบบพี่การเขียนเองแต่อย่างวันนี้ที่บอกว่า brief คือบางทีมายอาจจะ brief ในเรื่องขององค์ความรู้อย่างวันนี้เรามางานแล้วด้วย product อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมายเหมือนพอเราได้มีโอกาสเรียนทางด้านนี้มาเราก็จะแบบพอมีความรู้ก็แบบพี่การเออ brief ในเรื่องของคำศัพท์ทางการแพทย์นิดๆหน่อยๆเนอะ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วพี่การเป็นไงคะคล่องแคล่วจังเลยอ่ะ
คล่องไหมคะ
ดีไหมดีไหม
อะไร
โอ้
เปลี่ยนไปเยอะไหม
อ่ะ
เปลี่ยนไปเยอะขายของ
<laughs>
คิดเราคิดไหมว่าเราจะได้เป็น
เก่งขายของเก่ง
TikToker ท่านหนึ่ง
ใช่
ก็ไม่ไม่เคยคิดเลยครับ แต่ว่าก็เนี่ยครับได้รับการชวนแล้วก็มันก็สนุกดีมันมี feedback ที่ดีมีมีมีพลังพลังออนไลน์มาให้กำลังใจมาสนับสนุนแล้วมันก็รู้สึกว่าอยากจะกราบขอบพระคุณทุกทุกคนจริง ๆ เพราะว่าที่ที่ที่ทำได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าได้ได้แรงเชียร์ได้กำลังใจจากทุกคนด้วยใช่ครับ
ถามตรงๆคือตั้งแต่อะคือเป็นครั้งนี้ที่พูดเยอะที่สุดหรือเปล่าหมายถึงอะ
ค่ะตั้งแต่
ตั้งแต่รู้จักกันมาหรือว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ เออ
กำเนิดเกิดขึ้นมา
<laughs> ตั้งแต่เกิดมาเลย
เออ จริงๆเคยถามเลยว่ามัน
นี่รู้จักกันหลายปีแล้วนะปีแล้ว
เออก็เลยถามว่าเป็นการพูดเยอะที่สุดในชีวิตหรือเปล่าสำหรับเราอะ
แล้ว อ่ะก็ก็ก็ใช่ครับก็พูดพูดเยอะขึ้นเยอะใช่ใช่
อ่ะเจเขาปลดล็อกยังไงกับชีวิตเรายังไงบ้างหมายถึงในเรื่องการพูดในการ
ก็ดีครับเพราะเขาเขาเขาคอยสนับสนุนเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเขาก็คอยให้กำลังใจบางทีเรารู้มันไม่ดีแต่เขาก็ยังพยายามแบบพูดให้มันเฮ้ยดีไม่เป็นไรโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคล้ายๆแบบ ทำไปด้วย feedback ไปด้วยปรับปรุงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะ
เจ๊ดุไหมเจ๊ดุไหม
ก็ไม่ก็โอเคไม่ค่อยครับเขา
ดูหน้าเขาด้วยดูหน้า
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่วัน
อ่า อ่าจริงๆจริงๆเรา
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
มีวิธีลูกศิษย์ถ้าไปเปรียบถึงเป็นลูกศิษย์เราสอนลูกศิษย์อย่างนี้ไงบ้างว่าถ้าเขาแบบไม่ได้ดั่งใจเรา
คือด้วยความแบบต้องบอกว่าพี่การเป็นผู้ชายเนอะซึ่งส่วนใหญ่นิสัยผู้ชายเขาจะมีความเหมือนร้อนกว่าผู้หญิงด้วยค่ะอย่างมายมายจะเป็นคนเย็นแล้วบางทีเวลาเขาแบบโอเคมีอารมณ์ขึ้นหรือว่าเขาแบบพอเวลาเขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานแล้วมันเป็นไม่ได้ดั่งใจมายก็จะแบบเอ้ยพี่ใจเย็นๆค่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างมันมันจะดีขึ้นเองก็เลยพยายามเอาพลังดีๆอะค่ะไปไป
หงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะ
support เขาแล้วเขาก็จะเย็นลงนะคะแล้วพอเหมือนเราผ่านระยะเวลาไปแป๊บนึงก็จะกลับมาโฟกัสงานได้โดยที่เราไม่ต้องทำให้อารมณ์มาทำให้แบบหัวเสียไปทั้งวันเลย
จริงๆเรารู้ไหมว่าถ้าเขาหงุดหงิดขึ้นมาหรือว่าถ้าเขาแบบว่ามันเขาจะมียังไง
พอรู้ค่ะก็พอจะจับทางได้มันก็จะนิ่งๆก่อนคือไมค์ก็จะไม่เอาความร้อนไปสู้เพราะว่ารู้ว่าถ้าสู้เราเราอาจจะสู้ไม่ไหว
อ่ะ อ่ะเหรอเรามีวิธีไหมที่แบบว่าเออให้พี่การ
คลาย คลามดาว
เย็นลง
เงียบเนอะ เงียบ ๆ นิ่ง ๆ แยกแยะ หน่อย <chuckles> ไม่หรอก แต่ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะหลัง ๆใช่
เออแล้วมารู้สึกไงหลายคนบอกว่าพอพี่การมาคบกับเราแล้วพี่การเปลี่ยนไปจนทุกคนตกตะลึงว่านี่เหรอสงกรานต์
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง ๆ ก็รู้สึก มายว่า มายแบบรู้สึกยินดีกับพี่กานต์ คือจริง ๆ อยาก อยากจะบอกอย่างที่บอกทุกคนว่าพี่กานต์เป็นคน เขาเป็นคนอย่างงี้อยู่แล้ว แต่ว่าหลาย ๆ คนที่อาจจะไม่เคยสัมผัสเขา แล้วมายว่า เออ อย่างทุกวันนี้เขามีความเป็นตัวเองมากขึ้น คือถ้าเกิดว่าใครสนิทกับพี่กานต์ หรือว่าเป็นคนรอบตัวจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึม ทุกคนเขาจะเป็นคนมีมุกและเป็นคนตลก ซึ่งบางทีแบบเฮ้ยพี่
เขาบอกมุกฝืดมุกฝืด
มุกฝืด
อ่า
ๆ นิดนึงค่ะ แต่ว่าจริง ๆ เขาเป็นคนแบบน่ารักกับทุกคนเลย เวลามายพาไปเจอเพื่อนหรือว่าเจอคนรอบตัวทุกคนก็จะบอกเฮ้ยพี่สงกรานต์ไม่เป็นเหมือนที่ตอนแรกที่ทุกคนมองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยตัวเขาเองจริงๆเขาเป็นคนไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมอะ เป็นคนแบบ แต่อาจจะไม่ได้พูดเก่งเท่าเราอะไรอย่างงี้เนอะ
อ่า
แต่มายเรียกว่าลุงอะสิลุง
ค่ะ
เขาก็เรียกเจ๊กลับอะนะ
<chuckles> พี่แจ๊ค เขาเรียกเจ๊เขาเรียกเจ๊ก่อนค่ะ มายก็เลยโอเคเราจะเรียกว่าอะไรดีอะไรเงี้ยแบบในวัยที่แซวได้จะเรียกพี่ชายก็ไม่น่านะเนอะก็เลยก็เลยแซวๆเขากลับไปค่ะว่าลุง
อ่า แต่แต่ไม่ได้เรียกที่รักเรียกที่รักยัง
<chuckles>
ไม่ค่อยมียังค่ะ
เอ อจริงๆสงกรานต์พอเราพูดเก่งอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเราไม่เป็นตัวเองแต่ทั้งที่พอพูดมาหลายคนรู้สึกว่าเนี่ยก็คือสงกรานต์เรารู้สึกยังไงกับคำนี้
ก็ดีครับก็สมมุติว่าถ้าเราทำแล้วมันมีคนแบบ เขาฮาเขา happy ยิ้มไปกับเราเราก็รู้สึกเออ
ยิ้มไปกับเรา
รู้สึกว่ามาถูกทางแล้ว
อ่าตอนนี้คุณป่าเข้าใจยังว่า
<chuckles>
นี่คือลูกเราจริงๆ
ไม่เขาเขายังแบบเอ๊ะใครใครเขียนสคริปต์ให้มายเขียนให้หรือเปล่าเขายังคิดอย่างนี้อยู่เลย
เออเออ
ค่ะ
มาดีใจไหมว่าที่เราเอาตัวตนของพี่สงกรานต์ที่เหมือนว่ามุมเนี้ยคนไม่เคยเห็นแล้วได้เห็นแล้วแล้วพอเห็นปุ๊บแล้วยิ้มไปด้วยเลยอ่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจกับพี่กานต์ด้วยไม่ไม่เห็นพี่กานต์เขามายรู้สึกว่าพอเขาอะได้รับพลังเขาตั้งใจตอบทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะคือใน TikTok อะทุกคนบางคอมบางคลิปเขาคนเมนต์แบบเป็นพันอะเขาตอบเขาพยายามตอบเกือบจริงๆทุกคนไปไล่ดูได้ทุกคลิปใช่เขาบอกว่าเราต้องตอบทุก
จะให้ตอบให้หมดเหรอ
เป็นแอดมินด้วยเหรอ
คน ตอบทุกคนที่ใครมาเม้นต์น่ะพิมพ์ตอบหมดเลยจนแบบ
เออเออ
ตอบทุกคนจริงๆคือเขาใส่ใจทุกคนมากๆด้วยค่ะ
อ่า อย่างนี้พอมาทำธุรกิจด้วยกันหลายคนบอกเป็นแฟนกันแล้วมันจะมีทะเลาะกันไหม
จะทะเลาะไหม
ก็ปกติอยู่แล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่
ปกติหมายถึงว่าทะเลาะปกติหรือว่า
ไม่ไม่หมายถึง
ทะเลาะเรื่องงาน
เวลาทำงานอะมันก็ต้องมี
<laughs>
อ่า
แบบเอ่ออะไรที่ความเห็นไม่ตรงกันก็จะทะเลาะกันอยู่แล้วเราทำกับแฟนทำกับเพื่อนหรือทำกับทีมงานมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้อง
ค่ะ ใครก็มี
ตรงกลางคือ
รู้ว่าอันนี้มันคือเรื่องของงานแล้วก็คือมันก็จบที่งานแค่นั้นเองใช่
มันมันมันจบมาพอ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 เถียงกันเสร็จปุ๊บแล้วพอต้องขึ้นรถกลับด้วยกันหรือว่า น่าจะไม่จบดูหน้าไหม
จบจบจบอยู่ค่ะจบก็ก็มีเพราะว่าเหมือนทำงานมันก็คือพี่กานต์เขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่มีความจริงจังและวางแผนคืออย่างมายบางทีมายจะเป็นคนทำเร็วคิดเร็วแล้วก็เร็วไปหมดเลยแล้วบางทีตอนแรกๆที่เขาเตือนเราก็จะมีแบบโมโหเนอะผู้หญิงแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังหนูก็เริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามแบบปรับจูนอะไรเงี้ยก็คือมันมีการ
จบจบจบ
discuss ที่เหมือนคุยถกเถียงกันแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าหรือว่าลุงเขาตามใจเรา
อืม
ทำไมดูเรื่องกันแล้วตามใจมะจริงๆเราตามใจเจ้มะ
<chuckles> ตามใจไหม บ้างเนาะ
ก็บ้างครับ แต่ก็ไม่ ไม่ทุกเรื่องเพราะบางทีเราด้วยความที่เราน่าจะผ่านงานมาเยอะกว่า
ไม่ทุกเรื่อง มีประสบ
สิบ กว่าปีอย่างเงี้ย บางเรื่องเราก็เป็นแนะแนวแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้สั่งการแนะแนวอะไรพวกนี้
ค่ะ
อ่าแต่เราดีใจมากเพราะคู่เราออกนำเสนอสื่อสารสื่อมวลชนแล้วเขารู้สึกยิ้มไปกับเราแฟนคลับก็มาเมนว่าอยากเห็น
ใช่
moment ที่แบบว่าเวลาขายของแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจมันโล่งใจมะ
ก็ดีใจมากครับ ดีใจแล้วก็เดี๋ยววันที่ สี่ จะมีไลฟ์ใน
เออค่ะ
TikTok นะครับ ฝากฝากไปให้กำลังใจด้วยครับครับ
ค่ะไลฟ์คู่ขายของค่ะ
แอคเคาอะไรคะแอคเคา
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างครับ
แอคเขาก่อนฝากแอคเขาก่อน
Account
น่าจะไลฟ์ในช่อง ในช่อง มายด์ ค่ะ มายด์ underscore ณภศศิค่ะ
อ่า อ่าเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างครับ
เออหมายถึงว่าต้องไลฟ์อีกรอบนึง
ก็อัน ก็คือผมก็คงจะแบบ เขาเป็นหลักมากกว่า เพราะเขาเป็นดีเจกับเรื่องการคุยการไลฟ์อะไรเงี้ย เขา เขาพูดได้ประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมงแบบ non stop อะครับ แล้วก็แบบว่า
อันนี้ชม
แต่เราก็ฟังไม่เบื่อใช่ไหม
ชมใช่ไหม
ก็แต่ก่อนตอน ตอน ก่อน
<laughs>
อ่ะพูดเลยพูดเลย
ก่อน
สงกรานต์พูด
ก่อนจะไลฟ์ก็เขาจะพูดจนแบบ แบบมึนเลยบางทีผมแบบ จนตอนหลังพอมีไลฟ์นี่เหมือนเขามีที่ปลดปล่อยพลังเราก็รู้สึกอ๋อสบายใจขึ้น
ทำนะ
อ๋ออ๋อตรงนั้นเขาได้พลังเขาได้ลดลง
โล่งโล่งโล่ง
ใช่ครับ เขามีที่แบบไปปลดปล่อยพลังของเขา
เออ อ่ะและการกลับมาไลฟ์ครั้งที่วันที่สี่เนี้ยเราเตรียมตัวไหมเพราะว่าเราจะหาช่องว่างช่องไฟตรงไหนเข้ามาเพราะครั้งที่แล้วเราเตรียมไว้เยอะแต่ว่าเราไม่มีช่องไฟ
เอาไม่ได้
ครั้งนี้ครั้งนี้มีเตรียมยังไงบ้างช่องไฟ
มันไม่มีห้องไฟเลยจริงๆ
เออ
ก็เดี๋ยวคงมันต้อง อันนี้สนิทกันแล้วแหละเดี๋ยวคงมีสกิดสกิดขอเข้าหน่อย
เออ ค่ะ
ถามถึงคลิปล่าสุดหน่อยที่แบบว่าไปเต้น รั่วๆนิดนึงอ๋อ
อ๋อ ที่เต้นรัว ๆ ใช่ไหมคะ
เหตุเหตุเกิดจาก
ที่ เหตุเกิดจาก เหตุ จริง ๆ เนี่ยคือมายด์เคยพยายามอยากเต้นหลาย มายด์เห็นหลาย ๆ คนเต้นใน TikTok แล้วมันน่ารักอะพี่แจ๊ค มายด์ก็พยายาม แต่ว่าด้วยมายด์ก็ไม่เข้าใจว่ามายด์อะจะเต้นไม่ค่อยตรงจังหวะค่ะ แล้วก็แบบ
คอมคอม
มันจะค่อม
พร้อมพร้อม
ๆ นิด ๆ แล้วก็คืออย่างคลิปนั้น คือพี่กันก็น่าจะออกมาจาก inner แหละ ตอนแรกที่นัดแนะกันก็เหมือนโอเคพี่นั่งอยู่เฉย ๆ นะ เดี๋ยวหนูเต้น อะไรเงี้ย แล้วพี่แค่ทำหน้าเซ็ง ๆ อยู่ดี ก็คือ นอกสกริปต์มาลากออกไปเลย
ลากออกไป
ค่ะ
สงสารคนดูสงสารคนดู
จะได้เต้นจะได้ดูเต้นอีกไหมคะรอ
เนี่ยมีแต่คนอยากให้พี่กานต์เต้น
โอ้โหไม่ไหว
เต้น
วันนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
ที่จริงทำได้ไหมถ้ามันต้องไปอยู่ในติ๊กโลก TikTok แล้วมันจะต้องแบบว่าเป็นตัวเองอย่างเงี้ย
ยากเนาะ
เต้นนะคงขอขอเรื่องนี้กันเต้นไม่ไหว
<laughs>
หรือหรือจะหรือว่าจะขยับไปสักเดือนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมเหมือนตอนที่เราเป็นในนี่ TikToker
เหรอ ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้เอาได้
อ่ะ
อ่าแต่ว่ารอดูวันที่สิบอ่าวัน
อ่ะสุดท้าย
วันที่สี่
ที่สี่
สี่
วันที่สี่
สี่
อ่ะสุดท้ายฝาก
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรา
มามาขายของเลยค่ะ
อ่าเชิญเชิญ
โอเคค่ะ ก็อย่างของมายด์นะคะ เดี๋ยวเดือนนี้ เอ๊ะ เมษาเดือนหน้านี้ค่ะ ก็จะเริ่มมีออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไลน์ของกันแดดนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Be Mine ค่ะ ก็เป็นกันแดดที่มั่นใจได้เลย คือมายด์ก็พยายามแบบปรับสูตรด้วยตัวเอง ทดลองเองนะคะ มีทั้งสูตรหน้าสูตรตัว แล้วก็ตัววิตามินค่ะ ยังไงก็ฝากแบรนด์ Be Mine ของมายด์ด้วยนะคะ
คุณการฝากวันที่สี่
ครับส่วนผมก็ฝากนะครับ วันที่สี่เราจะมีไลฟ์ใน TikTok นะครับ ก็ฝากแบรนด์โซชาด้วยนะครับ ก็เป็นชาลดบวม เป็นชาชะลอวัยที่พวกผมกินกันครับ กินกิน
ค่ะ
กินแล้วจะลีนเหมือนพวกผมนะครับ แล้วก็กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้านะครับ
ค่ะ
ก็มีเป็นกาแฟ กาแฟตัวเนี้ยที่เราทำงานร่วมวิจัย แล้วก็เป็นแบบเอ่อ certified โดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ จะเปิดตัวเดือนหน้าชาเอ่อกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่มี antioxidant สูง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ทานแล้วมันจะช่วยเราชะลอวัย แล้วก็อ่ารักษาสุขภาพด้วยครับครับ
ครับขอบคุณครับอินเสิร์ตค
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
รับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับ
ขอบคุณ